เชคชะรอวีเคยเล่าให้เราฟังเรื่องหนึ่งนะผมหยิบมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่างี้ในวันหนึ่งนะเชคบอกว่าในวันหนึ่งตอนเดือนรอมฎอน นะเขาบอกว่าข้าพเจ้ากำลังจะกลับบ้านก่อนเวลามักริบสัก1 ชั่วโมง ขณะนั้นได้มีชายยากจนคนหนึ่งเนี่ยมาร่วมเรียนมาร่วมบทเรียนก็คือมานั่งเรียนหนังสือกับเขา นะเป็นครั้งคราว ครั้งนี้ ชายคนนั้นได้มาหยุดฉันเอาไว้ นะแล้วก็ทักทายฉันคือเข้ามาสลาม ด้วยกับนะความตื่นเต้นรวมทั้งมีน้ำตาคอเบ้าอยู่เลย แล้วเขาก็บอกว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ตะอาลา เชคครับวันนี้ได้โปรดมาแก้บวชบ้านฉันด้วย นะเหมือนแบบโต๊ะครูใหญ่ๆมาอะไรเงี้ยนะเราก็ไปจับมือมาเลยมานั่งเรียนหนังสือ อาจารย์วันนี้แก้บวชบ้านฉันนะอารมณ์ประมาณนั้น นะเชคบอกว่าข้าพเจ้ารู้สึกพูดไม่ออกเลยมันตื้นตันเหมือนกับว่าความปรารถนาของชายคนเนี่ยมันบีบรัดคอของฉันอยู่ นะด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบหน้าของเขามันสว่างไสวนะด้วยสิ่งที่เขาสาบานออกมาที่เขาเจอฉันและอยากจะเอาฉันไปแก้บวชจริงๆเนี่ยแต่ข้าพเจ้าก็ตอบเขาไปว่างี้ พี่ชายเอ้ย ภรรยาและลูกของฉันเนี่ยกำลังรอ แก้บวชอยู่ที่บ้าน สภาพฉันก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ นะ แต่เชคก็เล่าต่อว่าแต่ผลปรากฏว่าอยู่ๆมารู้ตัวอีกทีขาของฉันก็เดินตามชายคนนั้นไปแล้ว นะทั้งที่ไม่รู้ว่าบ้านของชายคนเนี่ยเป็นยังไง ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงแล้วก็ในช่วงเวลาวุ่นๆก่อนละศีลอดนะมันจะยุ่งขนาดไหนบ้านเขาไม่รู้หรอกแต่ฉันก็ขามันพาไปแล้ว พอไปถึงปั๊บก็พบว่าบ้านของชายคนเนี่ยเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่ง มีห้องครัว มีลานเล็กๆแล้วก็บนหลังคาก็คือชั้นสุดโต ชั้นมันจะว่างๆหน่อยเนี่ย เขาบอกว่าไงมีอยู่ซึ่งเขาซื้อมาจากเจ้าของเดิม เดินบันไดไม้แคบๆขึ้นไปนะบนบ้านไม้หลังเก่าอันนั้นซึ่งกระไดเนี่ยแทบจะรับน้ำหนักสองคนไม่ไหว เสียงของมันเนี่ยดังออดแอดออดแอด นะเนื่องจากความเก่าของมันนะ แต่ชายคนนั้นน่ะเชิญฉันขึ้นไปนะหน้าตาเขามีความสุขมาก นะแล้วก็พูดขอบคุณชุกรอนยาเชคนะขอบคุณเชคตลอดที่อุตส่าห์ดีกว่ามาบ้านมาแก้บวชบ้านเขา นะครับแล้วเขาก็ชี้ให้ดู นี่ครับเชคนี่บ้านของฉัน นะถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้นะ แท้จริงแล้วคือของอัลลอฮฺตะอาลาก็ตามทีนี่มีเตาฮีดด้วย นะนี่บ้านของฉันแต่ถึงแม้มันจะเป็นบ้านของอัลลอฮฺตะอาลาในความเป็นจริงก็ตาม ฉันไม่ได้ติดนะสตังใครไม่ได้ติดหนี้ใครแม้แต่บาทเดียวที่ซื้อบ้านหลังนี้เก็บหอมรอมริบ นะครับ แล้วก็บอกว่าเช็คดูนะครับนี่หน้าต่างตรงนี้นะแสงส่องเข้าบ้านฉันทุกเช้าเลย แล้วก็ลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งตอนเย็นๆและฉันก็นั่งอ่านกุรอานตรงนี้นะแล้วก็รอละหมาดซุโบฮ์รอละหมาดมักริบภรรยาของผมก็อยู่ในครัว นะครับนั่งโอ้ยเช็คฉันยังก็อยู่ในสวรรค์เลย เขาบอกอย่างนี้นะ เชคเขาก็เล่าว่าขณะที่ชายคนเนี้ยเล่าให้เขาฟังอย่างมีความสุขเนี่ยนะในขณะนั้นตอนที่เขาเดินตามขึ้นไปนะเขาก็สารภาพว่าฉันน่ะไม่ค่อยได้ฟังอะไรหรอกเพราะว่าฉันน่ะกลัวจะร่วง เพราะว่ามันเก่าฉันก็สะเงาะสะแงะอยู่เชคตอนนั้นเนี่ยเขาก็แก่แล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ฟังอะไรพอเข้าไปนั่งอะไรเสร็จปั๊บใช่ป่ะเขาก็ไปบอกภรรยานะเชคก็นั่งอยู่ที่ห้องตรงกลางบ้านห้องโถงกลางบ้านแล้วก็ไปบอกว่า เตรียมอาหารให้ดีนะเธอวันนี้เชคมาละศีลอดไม่ได้มาเยี่ยมธรรมดามาแก้บวชด้วย ภรรยาก็บอกวัลลอฮีขอสาบานต่ออัลลอฮ์ บ้านเราไม่มีอะไรเลย มีโฟนก็คือถั่วต้ม มีโฟนและอีกครึ่งชั่วโมงจะกระเร็บแล้ว ต่อให้มีอะไรในตู้เย็นเนี่ยก็ทำไม่ทันแล้ว นะเป็นเช่นนั้นปุ๊บชายคนนี้ก็เดินออกมาเชคก็พูดก่อนเลย ฉันได้ยินหมดแล้วนะ ฉันบอกก่อนเลยนะฉันมีเงื่อนไขที่ฉันจะมาแก้บวชเนี่ย นะฉันจะละศีลอดทันทีเมื่อได้ยินเสียงอาซาน ด้วยน้ำกับอินทผลัมที่ฉันพกมาเอง หลังจากนั้นฉันจะละหมาดมักริบแล้วก็ทำวีริด หลังละหมาดเสร็จ แล้วฉันก็ไม่กินอะไรแล้วนอกจากโฟนหรือว่ามันฝรั่งเท่านั้น ชายคนนั้นบอกได้ครับ ตามที่เชคต้องการเลยครับมีเพราะอะไรที่เชคพูดนะเพราะว่ามันฝรั่งกับโฟนมันเป็นอาหารของคนจนที่หยิบนะเป็นอาหารของจนคิดว่ามันต้องมีติดบ้านเชคก็พูดไปอย่างนั้น นะครับแต่ว่าชายคนเนี่ย มีความสุขมากที่เชคมาบ้านเชคก็บอกว่าฉันเนี่ยนะ จากบ้านเขามาก็คือเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านเนี่ยจากออกมาด้วยกับหัวใจที่อิ่มเอม มีความสุข ที่เห็นพวกเขาเหล่านั้นที่เห็นบ้านชายคนนี้นะครับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ฉันรู้สึกว่าเชคบอกข้าพเจ้ารู้สึกรักโลกใบนี้ด้วยคำพูดของชายคนนั้นที่มันเต็มไปด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ตลอดทางเลยสำหรับบ้านที่เขาได้รับสำหรับที่หับที่นอนภรรยาลูกที่เขาได้รับนะอย่างนี้แหละที่เรียกว่าสวรรค์แล้ว นะจากนั้นไม่กี่วันเชคก็บอกข้าพเจ้าก็ได้รับเชิญไปอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของพ่อค้าเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งบ้านของชายคนนี้มีทุกอย่างเงินทองเกียรติยศสถานะทางสังคม งานเนี่ย แกบวชเนี่ยนะงานจัดที่ไร่ อันหรูหรามีอาหารหลากหลาย นะบ้านกลางไร่ของเขานั่นน่ะคล้ายๆกับราชวัง มีสระน้ำมีคอกม้า เชคก็บอกเราก็ละศีลอดกันที่นั่น นะแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฉันได้คุยกับเจ้าของบ้านตามลำพัง นะครับเจ้าของบ้านก็มา คุยพอมาคุยก็พร่ำบ่นว่า โอ้ชีวิตฉันมันลำบากมากเลยเชคเครียดการค้าขายก็เครียดเดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวหุ้นขึ้นหุ้นตกทองแพงทองอะไรแต่อะไรใช่ไหม แล้วก็เหนื่อยใจจากลูกๆโอ้โหแต่ละคนแม่ สุดๆแปลกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละนะ แล้วก็ภรรยาอีกแล้วก็ความโลภของคนที่อยู่ในครอบครัวอีกอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องใช้มันมหาศาลมาก เขาบอกเบื่อมากชีวิตแบบนี้อยากจะหลุดพ้น นะอยากจะตายตายไปเช็คให้มันหลุดพ้น นะ เชคก็เลยกล่าวต่อไปบอกว่าพอฟังเขาบ่นเขาอะไรเสร็จเนี่ยเชคออกจากบ้านเขาเนี่ยตั้งแต่บ้านเขาจนกระทั่งถึงประตูรถน่ะ คำพูดของชายคนนั้นที่วนอยู่ในหูเชคน่ะมันรู้สึกทำให้หัวใจของฉันน่ะมันมืดมนเหลือเกินกับชีวิตนี้ นะ บางคำพูดทำให้ฉันน่ะหายใจแทบไม่ออกเขาบอก หลังจากนั้นฉันก็มองขึ้นไปในมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็พูดในใจว่านะ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์สำหรับความพอใจที่พระองค์ทรงประทานให้กับฉัน เพราะแท้จริงแล้วความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เงินทอง นะมันไม่ได้อยู่ที่เงินทองแต่ความสุขมันคือการที่เรานั้นมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับอัลลอฮ์ตะอาลา นะแล้วก็พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดแก่เรา นี่เชคบอกอย่างนี้ นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เชคชะอรอวีเล่าให้เราฟังฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นบทเรียนให้เราได้เลย เราพูดกันตลอดว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจรอซูลก็บอกกับเราอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่มีเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยบางทีแล้ว แล้วมันสุขยังไงวะถ้าไม่มีตังค์แล้วกูจะสุขอีท่าไหนวะ นี่ไง เห็นเลย นะฉะนั้นเราไปเช็คดูบ้านเราตัวเราความสุขมันอยู่ไม่ไกลหรอกมันอยู่รอบๆตัวเราหากว่าเราพอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลา ประสงค์ให้มันเกิดกับเรา เท่านั้นเอง